Kc Forex Trading สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีระบบเทรดนะครับ ใน Time Frame เอ็ม ห้า นะครับ ที่สั้นมากๆนะครับ ต้องบอกว่า win rate ค่อนข้างสูงนะครับ ระบบนี้ผมใช้เทรดตอนที่ผมติดกราฟในช่วงแรกๆที่เข้ามาในตลาดนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แล้วก็แชร์ความรู้ดีๆ ออกไปให้กับ เพื่อนๆที่ เขาเทรดและยังไม่ได้กำไรนะครับ ก็ วันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะใช้เงื่อนไขอะไรในการเทรดนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะ ให้เข้าสั้นๆนะครับ แต่ดูลักษณะกราฟแล้วเนี่ยมันมีแต่ว่า เราเข้าสั้นจริงแต่ถ้าเราถือได้เนี่ยมันจะไปได้ไกลมากนะครับ ผมมาที่แทรกนะครับ indicator ที่ใช้ก็คือตัวแรกก็คือ moving average สอง นะครับปรับตับตั้งค่าเป็นสีเทากดโอเคนะครับ ก็จะได้เส้นนี้มานะครับ แล้วก็ใช้ envelope นะครับ เข้ามาในโหมด สิบ นะครับ กด envelope นะครับ ช่วงเวลาเป็น ห้าสิบ นะครับ deviation เป็น หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็มีตั้งค่า level เพิ่มก็คือ ศูนย์จุดศูนย์แปด กับลบ ศูนย์จุดศูนย์แปด ตรงนี้เราจะใช้เป็น ตัววาง เอส แอล ของเรานะครับ กดโอเคนะครับ ซูมกราฟเข้ามานะครับ เงื่อนไขง่ายๆนะครับ ผมจะใช้ อี เอ็ม เอ ตัดกันนะครับ เป็นในรูปแบบ อี เอ็ม เอ ตัดกันที่เพื่อนๆ พี่ๆ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็ใช้ อี เอ็ม เอ ตัดกับ อี เอ็ม เอ ใช่ไหมครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะใช้ อี เอ็ม เอ ตัดกับ envelope นะครับ เราก็จะได้จุดเข้าที่ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบระหว่างถ้าเปิด อี เอ็ม เอ มานะครับ เอา อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับ เป็นสีแดงนะครับ ถ้าเราเล่นใน เอ็ม ห้า จุดเข้าเราจะต่างกันนะครับ ตรงนี้เป็นจุดตัดของ อี เอ็ม เอ กับ envelope เราจะได้เข้าประมาณตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับ เราก็ได้เข้าประมาณแท่งนี้นะครับ ตรงนี้มีการตัดขึ้นนะครับ แล้วก็ตัดลงนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็น อี เอ็ม เอ ก็จะได้เล่นบ่อยนะครับ จุดตัดก็จะใกล้เคียงกันบางครั้งนะครับนี่ จะใช้เป็นตัว confirm อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับเนี่ยตัดปุ๊บเรา buy ขึ้นไปนะครับตัดลงเรา sell ลงมาก็ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ตัดลงเราไม่เข้านะครับ เราจะรอตัดขึ้นแล้วก็ buy ขึ้นไป นะครับ ตรงนี้ตัดขึ้นแล้วก็ buy ขึ้นไป จะเห็นว่ารอบในการเล่นเนี่ยเราจะเล่นมาได้มากกว่า อี เอ็ม เอ ธรรมดานะครับ แล้วก็จุดเข้าค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับ เราสามารถวาง เอส แอล ได้นะครับ แล้วก็ เป็นจุด run กำไรได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าใครใช้ อี เอ็ม เอ ธรรมดาก็ให้ใช้ time frame เอ็ม สิบห้า ขึ้นไปนะครับ work เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเงื่อนไขกันเลยนะครับ เราจะใช้การตัดกันของ อี เอ็ม เอ นะครับอ่าอย่างที่บอกนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ อี เอ็ม เอ ตัดกันลงนะครับ เราเปิด sell เลยนะครับ เราเปิด sell โดยที่วาง เอส แอล ไว้ที่ตรงนี้หรือตรงเส้นปะของเรานะครับ อ่าพอ sell มาเสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าเราพอใจในกำไรแล้วเราปิดเลยก็ได้นะครับ วางกำไรไว้ที่ประมาณ หนึ่งร้อย จุดนะครับ หนึ่งร้อย จุด อย่างนี้ก็ปิดได้เลยนะครับ พอกราฟขึ้นมาเรายังไม่ทำอะไร จนกราฟทะลุลงไปเนี่ยนะครับ เราต้องดูด้วยว่าถ้าเกิดว่ากราฟทะลุเนี่ย ทะลุแท่งแรงๆ แท่งใหญ่ๆเนี่ยเรา follow ได้นะครับ แต่ถ้าทะลุแท่งเล็กๆ เรา follow ไม่ได้นะครับ อย่างอย่างเคสตรงนี้นะครับ เคสตรงนี้นะครับ เขาทะลุขึ้นมาแท่งเล็กๆเรายังไม่เข้านะครับ จนเกิดแท่งนี้ขึ้นมาเรา follow ขึ้นไปได้นะครับ follow buy ขึ้นไปได้นะครับแท่งนี้หลุดลงมาถ้าเรา sell ถ้าเรา sell แล้วเราจะไป cut ตรงไหน cut ตอนที่ อี เอ็ม เอ ตัดกันขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาเขาทำลายเงื่อนไข sell ของเรา ตอนแรกตัดลงเพื่อที่จะลงแต่ไม่ลง เรา cut เสร็จเราเปิด buy ได้เลยนะครับ เปิด buy ตรงนี้นะครับตรงที่เขาตัดกันนะครับ เอส แอล ตรงนี้นะครับ เอส แอล สองร้อย จุดนะครับ พอเปิด buy ตรงนี้กราฟก็ขึ้นไปนะครับขึ้นไปได้ถึง สามร้อย จุดแล้วก็ปิดนะครับ โดยประมาณนี้นะครับกรอบ เอส แอล เราจะต่ำนะครับ win rate สูงนะครับ แต่เรื่อง อาร์ อาร์ เนี่ยไม่สม่ำเสมอนะครับ ถ้าถ้าวัดเป็น อาร์ อาร์ นะครับ ถ้าเอา อาร์ อาร์ จริงก็ หนึ่งต่อหนึ่ง ได้อยู่นะครับ แต่เชื่อเชื่อว่าเพื่อนๆที่เทรดแบบต้องการเข้าเทรดบ่อยๆเนี่ยไม่ได้วัดเรื่อง อาร์ อาร์ อยู่แล้วนะครับ อาจจะเทรดในมือถือแล้วก็วัด อาร์ อาร์ ค่อนข้างยากนะครับทีนี้ลงมาอย่างนี้เราเห็นแท่งใหญ่ๆอย่างเงี้ยเรา follow sell ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็รีบปิดนะครับ เข้าปุ๊บออกปั๊บอะไรประมาณนั้นนะครับกำไรเร็วๆนะครับ ตรงนี้เราไม่ได้ทำอะไรนะครับ กราฟเบรกขึ้นไป อี เอ็ม เอ ตัดขึ้นนะครับ เราเปิด buy เอส แอล ที่เส้นปะนี้นะครับ แล้วก็ปิดกำไรก็ประมาณหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ถ้าเปิดตรงนี้นะครับ ระบบนี้เหมาะสำหรับคนที่มีเวลาจริงๆนะครับ มีเวลาเฝ้ากราฟจริงๆนะครับ เพราะว่าเราเล่นได้ตลอด แล้วก็ที่สำคัญก็คือรอให้ได้นะครับ อย่าเข้าก่อนนะครับ อย่าเอาเงื่อนไขหรือเอาแท่งเทียนที่แบบมันปลุกเร้าอารมณ์มามาให้เราเข้านะครับ อย่างแท่งนี้เขียวขึ้นมาจะจัดเงี้ยเรามาเข้า buy ตรงนี้ดอยนะครับเนี่ย ดอยนะครับ อย่างเงี้ยแดงลงมาอย่างเงี้ยเราถ้าเรา follow follow sell เพิ่มเพื่อหวังที่ให้กราฟจะลงไปเนี่ย อันนี้คือ sell มโนนะครับ เราไม่เข้านะครับ แล้วก็ ที่อยากจะบอกเลยคือ เอ็ม เอ็ม ให้ดีๆนะครับ เพราะว่าไม่ต้องรีบรวยนะครับ รีบค่อยๆปั้นไปนะครับพี่ๆเพื่อนๆ ค่อยๆปั้นไป การค่อยๆปั้นเนี่ยมันจะทำให้เราฝึกเรื่อง อ่าความอดทนในการรออารมณ์นะครับ อารมณ์ความ กลัวความโฟโม่อะไรเงี้ย เราจะแค่ค่อยๆแข็งแรงขึ้น ถ้าเราตั้งใจจะเทรดให้ได้กำไรในระยะยาวแล้วก็ทำเป็นอาชีพนะครับ ปั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ พอร์ต ห้าสิบ เหรียญก็ค่อยๆเก็บไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นี่ก็ยัง ถือว่า overtrade อยู่แต่ก็ไม่ไม่ได้ overtrade มาก ยังมีระยะให้กราฟวิ่งนะครับ ก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ทนได้ประมาณ ห้า ห้าพัน จุดนะครับ ห้าพัน จุด ถ้าเราเล่น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็เก็บไปทีละเหรียญเหรียญเหรียญร้อยไม้ก็ร้อยเหรียญแล้วนะครับ วันวันหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเทรดวันหนึ่งกี่ไม้นะครับ เดี๋ยวตั้งไอ้ตรง ไอ้ตัวช่วงเวลาอยู่ไหนเอ่ย อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ เริ่มจากตรงนี้นะครับ เริ่มจากวันนี้นะครับ ตัดลงเรา sell นะครับ หนึ่งไม้นะครับ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ อ่ะ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่ง ปั๊บ หนึ่งไม้ ครับ หนึ่งไม้ อันนี้ไม่ได้วัดจุดนะครับ ตัดขึ้นนะครับ แท่งเล็กๆ ไม่เข้านะครับ กรณีตัดขึ้นเนี่ย ทำไมถึงต้องต้องรอแท่งใหญ่ เพราะว่าเราจะให้เขา break out นะครับ เราจะให้เขา break out นะครับ หรือจะเล่นก็ได้นะครับ อ่ะ เล่นก็ได้นะครับ อ่ะ โป๊ะ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าการที่เราไป follow follow buy เนี่ย อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ กราฟก็ลงมาย่อแล้วค่อยๆขึ้นครับ ถามว่าเกือบถึงหนึ่งต่อหนึ่งไหมก็ขึ้นถึงนะครับ แต่ว่า นิดเดียวนะครับ ก็ไม่ถึง ถ้าปิดไปก่อนเราก็ได้กำไรอยู่ดีนะครับ ถ้าคนเล่นสั้นจริงๆนะ ตรงเนี้ย แปดสิบ จุดนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ แต่โอกาสที่แบบเสี่ยงมันก็ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเราเล่น follow buy ใช่ไหมครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ตัดขึ้นนะครับ อ่า ถ้าเราเล่น follow buy การ follow เนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาตัดลงอย่างเงี้ย เราต้องคัดทันทีนะครับ ถ้าเราปิดกำไรไม่ทันเราต้องคัดนะครับ เพราะว่าเขาทำลายเงื่อนไขของการ การขึ้นของเราแล้วนะครับ อย่างตรงเนี้ยมีการตัดขึ้นมา ตรงนี้เราไม่ได้กำไรหรอกครับ เพราะว่าเขาตัดลงเราต้องคัดทิ้งตรงนี้นะครับ แล้วเกิดการตัดขึ้นอีก เราก็ต้องเข้าอีกนะครับ แล้วเขาตัดลงอีก เราก็ไม่ได้กำไรนะครับ เพราะฉะนั้นการ follow การ follow buy follow sell เนี่ยต้องรอให้เกิด volume แรงๆก่อนนะครับ ช่วงตลาดอเมริกาอย่างเงี้ยได้นะครับ ถ้าเกิดว่าแต่ถ้าเราไม่สนใจอ่ะเล่น ถ้ามีวินัยมากพอนะครับ ไม่เกิดอารมณ์หรือไม่ overtrade นะครับ เราเล่นได้นะครับ ยังไงสุดท้ายเราจะกำไรอยู่ดีนะครับ ตัดขึ้นเอาตัดลง cut อ่ะ cut นะ ตัดขึ้น ตัดขึ้นตรงนี้อ่ะ กำไรบวกมาหน่อยนึง บวกมาเท่าไหร่ บวกมาหกสิบจุด จะ cut ก็ได้ ถ้า cut ตรงนี้ก็โดน เอส แอล ไปนะครับ ตรงนี้ตัดขึ้นแล้วกราฟวิ่งไปเลยนะครับ วิ่งไป สามถึงสี่ เท่านะครับ ตรงนี้ก็ไล่ไล่ตามด้วยการที่ ดูแท่งเทียนประกอบก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมีแท่งแดงเราปิดเลยอย่างเงี้ยนะครับ พอตัดลงมาปุ๊บมาถึงตรงนี้ถ้าเรา sell ใช่ไหมครับ ถ้าเรา sell ปั๊บตรงนี้ ครับ เราก็โดน เอส แอล ไปนะครับ แต่ก่อนจะโดน เอส แอล เนี่ยกราฟก็วิ่งทิ้งลงมา เจ็ดสิบ จุดนะครับ <coughs> ถ้าปิดก็กำไร ถ้าไม่ปิดก็ เอส แอล นะครับ กราฟตัดขึ้นอีกครั้ง เรา buy ได้เล่นบ่อยมากเลยนะครับ ได้เล่นบ่อยมากเลยผมจะ mark ไว้จุดที่เราได้กำไร นี่นะครับ ถ้าเราเล่นทุกไม้นะ เราจะโดน เอส แอล ไปสองครั้งและ นี่กำไร นี่ครั้งที่สามนะครับ อันนี้กำไรครั้งที่สี่ จะเห็นว่ากำไรระยะวิ่งเราไกลกว่านะครับ เราไกลมากนะครับ แค่หนึ่งต่อหนึ่งก็ชนะได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราใช้เงื่อนไขในการตัดขึ้นตัดลงค่อนข้างเร็ว เพราะ อี เอ็ม เอ สองเนี่ยตัดเร็วมากนะครับ พอนี้ขึ้นไปเนี่ย ที พี สอง ก็ยังได้อยู่นะครับ เกิดแท่งแดงเราปิด เราปิดได้ตรงตรงตรงนี้ตรงนี้นะครับ พอตรงนี้กราฟลงมาใช่ไหม อ่า ปุ๊บตัดลงเรา sell นะครับ เอส แอล ที พี หนึ่งต่อหนึ่ง อ่า เรียบร้อยปิดไป อ่า ไม้นี้กำไร ไม้นี้กำไร ไม้นี้กำไรนะครับ ที่สำคัญคือรอเงื่อนไขให้ได้นะครับ แท่งละห้านาทีรอให้ได้ ต้องมีวินัยมากๆเลยนะครับ ตัดขึ้นตัดลงเนี่ยต้องยอมรับแล้วก็ รู้ให้เร็วว่าตัวเองผิดพลาดให้เร็ว เหมือนถ้าเกิดว่าพี่ขับรถไปนะครับ พี่ๆเพื่อนๆขับรถไปแล้วเลี้ยวผิดซอย ถ้ารู้ตัวว่าผิดซอย ถอยหลังออกมา แล้วเดินหน้าไปในทางที่ถูก ก็จะไปถึงที่หมายได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังดันที่จะไปต่อ เราก็อาจจะไม่รู้ว่าซอยนั้น อาจจะเป็นซอยตันหรือพาไปใน ที่ที่เราไม่ควรจะไปก็ได้นะครับ หรือเป็นในซอยที่เปี่ยวอันตรายอย่างเงี้ยนะครับ เราถูกมาสี่ไม้ เราผิดมาสองไม้นะครับ อ่า ตรงนี้ตัดลงแท่งใหญ่เลย ใส่เลย sell นะครับ อ่า sell อ่า เอส แอล ตรงเส้นปะนี้ก็ได้นะครับ ที พี หนึ่งต่อหนึ่ง อ่า ได้เล่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กำไรนะครับ ตัดขึ้นมาปุ๊บ เปิดบายเลย เราน่าจะได้เข้าตรงนี้นะครับ เออ เข้าแท่งนี้ เพราะว่าแท่งนี้ยืนได้นะครับ แท่งนี้ยืนได้ ก็กำไรอีกนะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง นะครับ ตัวนี้หนึ่งต่อสอง แต่เอาแค่หนึ่งต่อหนึ่งก็พอแล้วนะครับ เราไม่โลภนะครับ เพราะว่าเราเล่นได้ตลอด ตัดลง เรา sell เอส แอล ไว้ที่ High ของแท่งนะครับ หนึ่งต่อหนึ่งก็ยังกำไรอยู่ ตัดขึ้นเสร็จ อ่า buy ตรงนี้ เอส แอล ที่ low นะครับ หนึ่งต่อหนึ่งไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงถือว่าขาดทุนนะครับ แต่จริงๆถ้าเกิดปิดได้เนี่ยก็กำไรนะครับ กำไรหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยจุดนะครับ ก็ไม่เป็นไรเราเอาตามเงื่อนไขนะครับ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆพี่ๆจะเอาไปปรับใช้นะครับ ตัดลง แท่งใหญ่ไหม แท่งใหญ่ด้วย แท่งใหญ่เรา sell เอส แอล ไว้ที่นี่เลย เส้นเหลืองนะครับ เรา sell ที พี หนึ่งต่อหนึ่งอ่าเราต้องปรับใช้นะครับ adapt ใช้ บางทีเราไม่ต้องไปซื้อตรงอะไรมากนะครับ กับกราฟนะครับ เพราะว่ากราฟก็ไม่ได้ซื้อตรงกับเรา <laughs> บางทีมันก็เล่นเราทีเผลอเหมือนกันนะครับ อ่า buy ขึ้นไป ที พี หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ก็คือการ back test นะครับ ตรงนี้เราผิดนะครับ ผิดเดี๋ยวผมจะ mark เป็นแดงไว้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรามานับกันว่าวันนี้เราเทรดได้เท่าไหร่ ได้กี่ไม้นะครับ สำหรับคนที่ติดกราฟ แล้วอยากทำกำไรตลอดเวลานะครับ mark ไว้ ไอ้จุดแดงๆเนี่ย mark ไว้ แล้วเดี๋ยวเรามานับกันนะครับเรื่อง อาร์ อาร์ ratio นะครับ ก็ไปปรับดูอีกทีนึงนะครับ ว่าความเหมาะสมอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ว่าผมเนี่ย หนึ่งต่อหนึ่งผมก็ออกแล้ว <laughs> นะครับ เพราะสมัยก่อนค่อนข้างที่จะแบบว่า เอ่อ ติดกราฟแล้วก็ถือได้ไม่นานนะครับ พอเข้าใจว่าตัวเองถือได้ไม่นานเนี่ย ถ้าถือนานแล้วเกิดอารมณ์ไม่เป็นอันทำอะไรก็ปิดมันซะเลยดีกว่านะครับ กำไรอยู่ในมือแล้ว อ่ะวันนี้จบไปแล้วนะครับ เรานับกันนะครับว่าเราเล่นได้เท่าไหร่ วันไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมวัดก่อนนะ ใช่วันหรือเปล่า วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดอยู่เลย ยังไม่วันนะครับ อ๋อ ไม่ใช่วันที่เจ็ด อันนี้เดือนเจ็ด เอ่อ วันที่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้ที่สิบสอง โอเค หนึ่งวันเต็มๆ ช่วงนี้ช่วงคืนก็อาจจะไม่ได้เล่นอะไรละ ช่วงดึกๆนะครับ ก็หลับก็นอนกันบ้างนะครับ อย่าไปเทรดตลอด <laughs> นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ อ่า เสริมอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้เราก็อาจจะเข้าได้นะครับ ตื่น ถ้าตื่นทันนะ ตรงนี้เนี่ย มีเขียวแล้วก็มีแดงลงมา ทะลุแดงลงมาสองแท่งนี้เราเข้าได้เลยนะครับ เราก็เซลได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่เราไม่นับก็ได้นะครับ เรารับแค่เงื่อนไขที่ชัดเจนดีกว่า เอาเงื่อนไขที่ชัดเจนดีกว่า เราได้เข้าหนึ่ง สอง สาม เราได้เข้าทั้งหมด เอ่อ เราได้ ที พี ทั้งหมดก่อนดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าไม้นะครับ โดน เอส แอล ไปสามไม้นะครับ เดี๋ยวดูต่อนะครับ เดี๋ยวดูกันต่อนะครับ อ่ะ ขึ้นมาตัดขึ้นมาซัด buy เลย ปั๊ม คนตื่นเช้า น่าจะตีห้ามั้งครับเนี่ย ตรงเนี้ย ตัด buy กันไป ที พี หนึ่งต่อหนึ่งเรียบร้อยนะครับ ที พี ไป ลงมา sell ที่สำคัญนะพี่ คือต้องรอให้ได้นะครับ รอให้ได้ครับ รอกำไรอ่ะอย่ารีบไปขาดทุน ยังไงกราฟมันให้เราเล่นอยู่แล้วนะครับ รอ รอ รอจุดเข้าจุดออกชัดเจน เราจะได้ชัดเจนกับตัวเองนะครับ อ่า ตรงนี้ sell อ่า ไม่ถึง เอส แอล ไป เอส แอล ไป buy แท่งไหนเนี่ย แท่งนี้ อ่ะ ปึ๊บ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 โดน เอส แอล อ่ะ ไม่เป็นไร โดนไหม เอส แอล เส้นปะ เดี๋ยวนะ เพราะว่าแท่งนี้มันแท่งเล็ก เราต้องเอามาวางไว้ที่เส้นปะนะ ว่าเราเข้าตรงนี้ใช่ไหม เราต้องวางเส้นปะ ถ้าแท่งใหญ่เราวางที่โลได้ <coughs> อ่ะ เคสนี้มันก้ำกึ่งนะครับ ถือว่าโดนไปแล้วกันนะครับ แต่ถ้าไม่โดนเนี่ย เต็มคาราเบลนะครับเนี่ย แต่ถึงไม่เต็มคาราเบล เบรกขึ้นมาอย่างนี้ จะเหลืออะไรแล้วครับ เราก็ใส่สิครับเนี่ย แท่งข่าวซะด้วย follow มันเลย นะครับ ปุ้งขึ้นไป ที พี หนึ่งต่อสามนะครับ พอไหม น่าจะพอนะครับ ถ้าไม่พอเนี่ยมีใจแป้วมาปิด ที พี หนึ่งนี้ไม่เอานะครับ ที พี สามนี่เอาเลยนะครับ เพราะว่าเกิดแท่งแดงแล้วนะครับ เกิดแท่งแดงเราปิดนะ เราขาดทุนไปสองไม้ แต่เราได้ไม้ที่สามคืนมานะครับ เต็มเต็ม มาตัดลงเราเซลอีก อ่า อ่า ไม่ดู time frame อื่นเลยนะครับ เรียบร้อย เอส แอล ไหม ไม่ เอส แอล นะครับ ไม่ เอส แอล นะ แต่รู้สึกว่า ก็ เอส แอล อยู่ดีนะครับ เอส แอล ไป ไม่เป็นไร แต่กว่าจะ เอส แอล นี่ใช้เวลานานมากเลยนะครับเนี่ย นานมาก ถ้ามันนานอย่างนี้ก็ปิดไปก่อน ไม่ต้องรอ เอส แอล ก็ได้นะครับ ถ้ารู้สึกว่าเออนานเกินไปแล้ว กราฟ sideway นะครับ อันนี้หมดวันไปแล้วนะครับ หมดวันแล้ว วันนี้กราฟเนี่ยวิ่งแรงนะครับ เราก็ได้เข้าน้อย แต่ว่าเราได้ระยะในการวิ่งนะครับ ก็ได้เข้าสามไม้นะครับ ผิดไปสามไม้ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ แต่เราก็ยังบวกกำไรอยู่ เพราะว่าเราได้ อาร์ อาร์ ที่สูงนะครับ สูงกว่านะครับ อ่า นี้ตัดลงนะครับ เซล ปึ๊บ อ่า ลงไหม ที พี หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ได้นะครับเนี่ย ชน อ่า ชนพอดีเป๊ะเลย ก็กำไร อ่า ขึ้นมาแตะนะครับ อ่า ขึ้นมาแตะเอาหางขึ้นจิ้มไปเนี่ย เราเข้าได้นะครับ แล้วปิดแดงอย่างเงี้ยเราเข้าได้ ปั๊บ แต่ต้องรอให้ปิดแดงก่อนนะครับ จะ ที พี ที่ กรอบล่างก็ได้พอทะลุมาเกิดแท่งเขียวเนี่ยเรา ที พี ที่สองก็ได้นะครับ ตรงนี้ซูมเข้าไปให้ดูนะครับ อ่าเนี่ยเกิดแท่งเขียวเมื่อไหร่เราปิดเลยปั๊บเนี่ย เรียบร้อย ที พี ไป อ่าตัดขึ้นเปิดบาย ปึ๊บ อ่า เคส follow อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ หนึ่งต่อหนึ่งยังได้ <laughs> คิดดู ที พี หนึ่งเนี่ยขึ้นไปปิดปั๊บแล้วลง นะครับ ตัดลงอย่างนี้นะครับแท่งใหญ่ๆอย่างนี้ follow เลยฟับให้ หนึ่งต่อหนึ่งได้อีกนะครับ โอ้ win rate ดีนะครับเนี่ย แค่เข้าออกตามเงื่อนไขแค่นั้นนะครับไม่ต้องไปเรียนคอร์สอะไรแพงๆเลยนะครับ ดู time frame เดียวเนี่ยเอาให้มันเทพเลยนะครับ เปรียบเสมือนร้านอาหารที่ทำข้าวมันไก่หรือข้าวขาหมูแค่อย่างเดียวอะแล้วโคตรอร่อยครับเขาก็ขายแค่อย่างเดียว เขาก็จะรู้ว่า ถ้าเกิดว่ามีลูกค้ามาติมาเตียนเรื่องสูตรเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ปรับเปลี่ยนจนมันอร่อยถูกปากลูกค้าไปนะครับ เขาก็ไม่ต้องไปดูหลายอย่างวัตถุดิบก็คัดสรรแค่อย่างเดียวนะครับก็จะได้คุณภาพที่ดีขึ้นนะครับ อ่าเห็นไหมครับช็อตนี้ก็ ที พี หนึ่งต่อหนึ่งก็ได้นะครับหรือจะ ที พี สองก็ได้เหมือนกัน นะครับ มาอีกตัดลง sell ไหม sell ดอกนี้ sell เอส แอล ไป เอส แอล ไปก็ไม่สนครับเพราะว่า ตัดขึ้นเรา buy ที พี อยู่แล้วเราได้คืนทันทีนะครับไม่ต้องไปกลัวขอแค่ไม่ overtrade ตลาดเนี้ยง่ายๆเลยคือไม่ overtrade ก็ไม่เกิดอารมณ์ไม่เกิดอารมณ์ก็เท่ากับรอดแค่นั้นเองนะครับ อ่า ตรงนี้ตัดลงนะครับโหแท่งข่าว เข้าตรงไหนได้เนี่ย ถ้าเห็นถ้าเฝ้าอยู่ก็น่าจะได้นะครับเนี่ย ตรงนี้ไม่ได้มีเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขมโนเลยนะครับตรงนี้ แต่ว่าเขาตัดลงนะครับ อี เม ตัดลงก็ไม่ไม่ถือว่ามโนเท่าไหร่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราเข้าได้ ก็ถ้าเป็นผมผมเข้าผมก็ถือว่ารอดแล้วกัน <laughs> อ่ะนี่นะครับ โอ้กำไรดีมาก ตัดลงเสร็จเราก็กำไรนะครับ ที พี หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสองได้เหมือนกัน ตัดขึ้นเอาบายอีกตรงนี้อีก กลัว เพื่อนๆพี่ๆมาเทรดระบบนี้แล้วไม่ได้หลับแน่นอนกัน <laughs> เดี๋ยวโทษผมนะ กำไรขาดทุนผมอ่าอันนี้อยู่ที่การตัดสินใจในการเข้าไม้ของเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือส่วนได้กำไรอะไร นะครับ ก็ ตัดสินใจให้ดีนะครับ เอ็ม เอ็ม ให้ดีนะครับ เอ็ม เอ็ม เท่ากับรอดนะครับ อันนี้ขึ้นไป ขึ้นไปเนี่ย ตัดไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่ชนกรอบแล้วมีแท่งแดงผมก็ sell นะครับ ก็ได้เหมือนกัน นี่ แต่ถ้าเกิดว่าเปิดแล้วขึ้นมาตัด ไอ้เส้นสีน้ำเงินขึ้นเนี่ยผมก็ cut นะครับ แล้วก็ cut หรือไม่ก็วาง cut ตาม low เนี่ย ตาม high นี้ ขออภัยครับ ตาม high ขึ้นมาอีกนะครับ เปิด sell เลย ตรงนี้ชัดเจน ใครเอาไปใช้แล้วแอคทำเป็นเทรดคลิป เอ่อ กราฟเปล่าก็ได้เหมือนกันนะครับ <laughs> แล้วไปแคปลง TikTok อะไร <laughs> ได้เหมือนกันนะครับ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมชี้นำอีก <laughs> อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ นี่นะครับ ถ้าใครได้กำไรอะไรไงก็ มาพิมพ์ให้ชื่นใจมั่งนะครับ มาบอกว่า เอ้ย เอาระบบไปเทรดแล้วได้กำไรนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็จะดีมากเลยนะครับ โอ้ แท่งนี้ยาวมากนะครับ ไม่เข้าแล้วกันนะครับ ถ้าเข้าก็ได้นะครับ เบรกลงมาปุ๊บเนี่ย เอส แอล ไว้ครึ่งหนึ่งก็ได้ เนี่ย อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณนะครับ แต่ว่าเราไม่เอาเข้ามา อันนี้เอาไว้ละในฐานที่เข้าใจในแต่ละคนนะครับ แต่ตรงนี้เรา ที พี แน่นอน ฟับให้ เอส แอล ที่โล ไม่ต้องรอเส้นปะก็ได้ อ่ะ นี่นะครับ ขึ้นไป ฟับ ขึ้นไป ที พี โอ้ มันผิดบ้างไหมเนี่ย มันจะเทรดผิดบ้างไหมเนี่ย มันจะเทพไปแล้วนะครับ อ่า ตรงนี้ช่วงดึกๆนะครับ นอนครับพี่ นอนนะครับ นอนหลับสบายนะครับ ช่วงนี้ นอนเลย นอนไปเลยนะครับ เราได้มาเยอะแล้ว เทรดขนาดนี้ก็เหนื่อยนะครับ หนึ่งไม้ สองไม้ สามไม้เนี่ย เอาตรงนี้อีกนะครับเนี่ย ไม่เห็นได้ไง ตัดขึ้นมา ตรงนี้ไม่ตัดขึ้นมา นี่ เอส แอล ไม่เห็น ไม่เห็น ขออภัยครับ ไม่เห็น ตัดขึ้นมา เสร็จปุ๊บเนี่ย เข้าไหนมาเข้านี่เลย โอ้โห เต็มเต็มเลย ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม เอ่อ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง สิบสาม นะครับ มีผิด หนึ่ง สอง สองไม้นะครับ โอ้โห นี่มันระบบแพงนะครับเนี่ย <laughs> พอ backtest ดูแล้วเนี่ยระบบแพงนะครับเนี่ย เมื่อก่อนผมใช้เทรดอย่างเดียวนะครับ ไม่เคยเอามา backtest นะครับ แต่รู้ว่ามันกำไรดีนะครับ โอ้โห ระบบแพงนะครับ อ้าว ได้กำไรก็อย่าลืมมาบอกกันนะครับ เอาอีกสักหน่อยไหมเอาอีกสักหน่อยแล้วกันอีกสักวันหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์ เข้า sell นี่ ตัดลงเข้า sell เอส แอล ที่ high โดน ตรงนี้โดนไม่เป็นไรช่างมัน เอส แอล เราไม่สนเราเหมือนเราขับรถตกหลุมแล้วเราก็ขับไปข้างหน้านะครับตัดลงอีกเรา sell อีก อ่ะเนี่ยเราก็เจอทางลาดยางแล้วครับเห็นไหมครับ ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้ overtrade ตัดลงเรา sell เรียบร้อยใช่ครับ ที พี หนึ่งต่อหนึ่งนะครับเนี่ย ตัด buy ตกหลุมอีกแล้วรถ ไม่เป็นไร นะครับ ลงมา อ้าวตัดลงตรงนี้อีกนะครับเนี่ย ตัดลงนี้เรา sell อ่ากำไรอีก หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับตัดขึ้นอ้าว โดนไหม อ่ะโดนช่างมัน โดนช่างมันไม่ซีเรียสนะครับ ตัดขึ้น ตรงนี้เปิด buy เอส แอล ที่ low เกือบลงมาโดนโดนไหมเนี่ย ไม่โดนนะครับขึ้นไป ที พี เรียบร้อย นะครับ ตัดลง ตัดลงนะครับแล้วก็ อ่ะครับ นี่นะครับแล้วก็ ตรงนี้ไม่ถึงนะครับตรงนี้ตัดลงนะครับ ตัดลงแท่งใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ ตรงนี้ข่าวนะครับ พอเราเห็นเบรกข่าวมาเนี่ยเราวิธีการเทรดนะครับ ตรงนี้เราเอาเป็นแนวแนวที่เขาจะตัดลงใช่ไหมครับพอเปิดข่าวมาเราใส่ buy เลยนะครับ พอบวกปุ๊บเราปิดเลยนะครับหนึ่งต่อหนึ่งก็ปิดได้แล้วนะครับ แต่ถ้าใคร นั่นก็มาปิดที่ข้างล่างก็ได้นะครับเพราะว่าข่าวเขาแรงนะครับ เสร็จปุ๊บ ตรงนี้เราก็กำไรใช่ไหมครับกำไรมาติดติดกันเลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็มาบายตรงนี้อีก นะครับ ตรงนี้ก็กำไรอีกนะครับ โอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เอาเซล หนึ่งต่อหนึ่งถึงไหม หนึ่งต่อหนึ่งไม่ถึงนะครับเนี่ย เกือบเกือบนะครับ อาจจะปิดก็ได้นะครับเพื่อนๆอาจจะปิดก็ได้เห็นกราฟย้อนเข้าไปไม่ต้องรอให้มันโดน เอส แอล ของเรานะครับ แต่ว่า ในคลิปนี้เราต้อง ซื่อสัตย์กับตัวเองครับโดน ไม่ตัดขึ้นแต่จิ้มแล้วเปิดแดงวางอย่างนี้ก็ได้ฟอบ ปังลงมา sell เงื่อนไขเสริมนะครับ ในการตัดสินใจ ให้ไปหนึ่งเพราะถ้าเป็นผมผมเข้า อ่ะจบนะครับ จบหนึ่งวันนะครับ ผิดหนึ่ง สอง สามนะครับ เอา ไปโดนซะแล้ว สาม สี่นะครับ ผิดสี่ นะครับ เรากำไรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ แปดนะครับกำไรแปดครั้งผิดสี่ครั้งนะครับ อ่า ก็ไปดู risk reward เอาเองนะครับ ว่าเออไปดู win rate เอาเองนะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับ ลอง backtest แบบที่ผมทำเนี่ยย้อนหลังดูนะครับ แล้วก็อย่าไปเกิดอารมณ์กับกราฟนะครับ เราต้องเข้าตามเงื่อนไขอย่างเดียวนะครับ เงื่อนไขเรามาแบบไหนเราใส่แบบนั้น อย่างตรงเนี้ย จะถึง เอส แอล เนี่ยไม่ใช่ว่าไปปิดก่อนนะครับ ถ้าจะปิดต้องปิดตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ตรงที่เขาตัดลงเนี่ยเราต้องปิดนะครับ แต่เขาก็ไม่ได้ตัดลงชัดเจน เรารอแท่งต่อไปถ้าเกิดแดงลงมาอย่างเงี้ย แล้วปิดแดงเราค่อยคัดทิ้งนะครับ แต่ตรงนี้กลับไปปิดเขียวได้เราก็ปล่อยต่อนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ขอให้ได้กำไรกันทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในการเทรดทุกๆคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ